บิ๊กแจ๊สจัดให้เอาใจพี่น้องเกษตรกร เซตเดียวจบครบสูตรไม่ยุ่งยากกับเซตนาข้าว ประกอบด้วยนารายพลิกแผ่นดิน 1 ขวด นารายคลายจักรสูตร 1 1 ขวด นารายแปลงรูปสูตร 2 1 ขวด นารายตรึงไตรภพสูตร 3 1 ขวด ทั้งเซตปกติราคา 3,760 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 2,020 บาทเท่านั้น ใช้ได้กับพื้นที่ 10-20 ไร่ และพิเศษสุดคุ้ม ซื้อ 2 ชุด ฟรีอีก 1 ชุดทันที ย้ำ ซื้อ 2 ชุด แถมฟรี 1 ชุดทันที และที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารของพืชที่ดี อย่าลืมถามหานารายเพิ่มฤทธิ์ ปกติ นารายเพิ่มฤทธิ์ขวดละ 1,090 บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง 690 บาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน 2 เท่า นารายเพิ่มฤทธิ์ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มการดูดซึม เพิ่มผลผลิต เพิ่มกำไร ลดต้นทุน เพิ่มเงินในกระเป๋า รวย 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 ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน 2 เท่า